รายการส่องเศรษฐกิจโดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต ครั้งแรกในประเทศไทย ส่งคำสั่งซื้อขายทองออนไลน์แบบครบวงจร สะดวกง่าย รวดเร็ว ผ่าน Go Wallet บนแอปเป๋าตัง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังขณะนี้เวลา 16:09 น.นะครับวันนี้วันพุธที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2565 รายการส่องเศรษฐกิจนะครับกระจายเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่น FM 97 เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 16 น.ถึง 17 น.นะครับสำหรับวันพุธนี้ดำเนินรายการโดยผมนายยศศิริ มิตรไพบูลย์ครับ ก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ รู้สึกว่า มีท่านผู้ฟังสามารถไปรับฟังรับชมได้ใน YouTube นะครับรู้สึก delay เยอะมาก มาแล้วนะครับ <laughs> มัน delay ตั้งนานเหมือนกันนะเกือบนาทีหนึ่งนะครับก็ ไม่เป็นไรนะท่านผู้ฟังที่ชมใน YouTube นี่ มองเห็น ช้ากว่าคนอื่นประมาณ1นาทีแล้วไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังเข้าลิงก์ถูกหรือเปล่า <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าผมแปะลิงก์ถูกป่ะนะครับทางที่ดีที่สุดนะครับคือท่านผู้ฟังต้องไปหา subscribe เอาดีกว่านะครับเพิ่งตอนนี้ปัญหาเรื่องลิงก์เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะ บางทีก็ไปไม่ค่อยได้ปัญหานี่เนื่องจากผมนะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์ผมพังนะแล้วก็ เปลี่ยนใหม่นะครับนี่ก็เคยเล่าให้ฟังในช่วงรายการ 2-3 วันที่ผ่านมาไปดูตลาดหุ้นไทยดีกว่านะครับก็ แต่ว่ามัน โปรแกรมใหม่นี่มันก็มีลูกเล่นเยอะขึ้นนะมี fade ได้นะฮะนี่ผมพยายาม fade ให้ดูนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดู กราฟหุ้นก่อนดีกว่ากราฟตลาดหุ้นนะครับกราฟตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับเดี๋ยวให้ท่านฟังดูไม่เฟดแล้วตัดเลยนะครับก็ตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับเปิดตลาดมาก็ปรับตัวพุ่งขึ้นไปวันนี้นะครับวิ่งอยู่ในแดนบวกได้ตลอดนะครับปรับตัว วันนี้เปิดตลาดช้าเหมือนกันประมาณ 10 นาฬิกาวันนี้เปิด 10 นาฬิกาพอดีเลยนะ 10 นาฬิกา 1 นาทีนะครับขึ้นไปอยู่ที่ 1,647.67 จุดนะครับบวกไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันประมาณ5-6 จุดนะเสร็จแล้วพุ่งสูงขึ้นนะครับเป็นจุดสูง2จุดในช่วงเช้านะครับช่วง 10 นาฬิกา 14 นาทีนะครับอยู่ที่ 1,649.54 จุดนะครับช่วงที่2เนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปนะครับช่วง 10 นาฬิกา 19 นาทีไปทำจุดสูงสุดของวันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพยายามหาดูนี่ จุดสูงสุดของวัน นะครับวันนี้บวกได้ 10.73 จุดเลยอยู่ที่ 1,649.82 จุดนะครับเสร็จแล้วตกลงมาค่อนข้างแรงนะครับคิดว่าก็น่าไม่ใช่จุดต่ำสุดเดี๋ยวดูแป๊บนึง ประมาณจุดต่ำสุดแหละของวันนะฮะมันเหมือนกับมี2ครั้งนะฮะช่วง 10:44 น.นะครับอยู่ที่ ต่ำสุดของวันอยู่ที่ 1,642.07 จุดนะครับ ยังบวก 2.98 จุดก็อย่างที่ว่าบวกทั้งวันนะครับเสร็จแล้วก็ซิกแซกนะเป็นระฆังคว่ำ3ลูกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก่อนปิดตลาดเช้าเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นไปอยู่ที่ 1,646.80 จุดนะครับเปิดตลาดบ่ายมาก็ทำแหลมๆ 2-3 แหลมนะแต่ว่าไม่ถึงจุดสูงสุดของวันนะครับเสร็จแล้วตกลงไปนะในช่วง 14:54 น.อันนี้มันไปพอๆกับจุดต่ำสุดของวันช่วงเช้าอาจจะสูงกว่านิดนึงนะอยู่ที่ 1,642.41 จุดช่วง 14:54 น.เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นก็พยายามสูงขึ้นไปแล้วตกมาอีกรอบนึงเท่าๆเดิมนะครับแต่ทิศทางหลังจากนั้นเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ ไปทำจุดสูงช่วงบ่ายนะครับช่วง 15:40 น.อยู่ที่ 1,648.24 จุดนะครับเสร็จแล้วก็ปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ 1,646.03 จุดนะครับบวกได้ 6.94 จุดก็บวกค่อนข้างดีนะครับบวกไป 0.42% นะครับ มูลค่าการซื้อขาย 73,328 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้ก็ยัง เชื่อมได้อันเดียวอยู่นะครับก็ หมายถึงผมมีตัวที่จะไปเชื่อมกับออกใน feeder ของ YouTube เนี่ยหลายอันแต่ว่า มันทำไมมองไม่เห็นก็ไม่รู้นะพยายามที่จะหาทางให้มันมองเห็นนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยมีอยู่อันเดียวเพราะฉะนั้นต้องสลับหน้าผมท่านผู้ฟังบางท่านที่ไม่ชอบหน้าผมไม่ต้องดูก็ได้ช่วงที่ไม่ดูหน้านะครับ เดี๋ยวไปดู มีท่านผู้ฟังหาเจอแล้วมีท่านผู้ฟังมาดูใน YouTube แล้วนะฮะ ผมอาจจะโพสต์ลิงก์ผิดนะท่านผู้ฟังเลยหาไม่เจอคือจริงๆโพสต์ไม่ผิดหรอกโพสต์ถูกเสร็จแล้วพอโพสต์ไปเนี่ยโปรแกรมมันปิดก็เลยเปิดขึ้นมาใหม่พอเปิดขึ้นมาใหม่มันเป็นลิงก์ใหม่เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ก็ไปดูกราฟตอนนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนหน้าจอเลยนะครับจะได้ไม่ต้องสลับหน้าผมนะฮะ ท่านก็เห็นหน้าจอผมเปลี่ยนไปเพราะว่ามันเหลือลิงก์อยู่อันเดียวไปดูดัชนีตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับตลาด Wall Street ปรับตัวลดลงไปพอสมควรดูดาวโจนส์นะครับลบไป 0.19% นะครับ S&P 500 ลบไป 1.22% NASDAQ ลบเยอะนะครับ 2.28% ตลาดยุโรปนะครับฟุตซี่ร้อยอังกฤษเปิดตลาดมาบวกไป 1.62% นะครับดัคเยอรมันเปิดตลาดมาบวกไป 1.91% เปิดมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ S&P ไม่ใช่ S&P CAC 40 ฝรั่งเศสนะครับบวกไป 1.89% นะครับตลาดอเมริกาใต้ส่วนใหญ่บวกอาร์เจนตินาบวกเยอะ 5.16% โห เขาแกว่งกันเยอะนะไม่ค่อยได้เห็นนะช่วงหลังๆนี้ดัชนีบวกตั้ง 5% นะฮะเวเนซุเอลาบวกไป 2.28% ตลาดหุ้นยุโรปนะครับเขียวหมดเลย <laughs> มีตะวันออกกลางแหละ UAE ลบไป 0.15% นะครับ United Arab Emirates นะครับไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับออสเตรเลียปิดตลาดนะครับแต่เมื่อวานนี้เขาแดงแป๋เลยเมื่อวานออสเตรเลียลบไป 2.49% นะครับปิดตลาดนะนิวซีแลนด์ NZ 50 Gross วันนี้เปิดตลาดนะครับบวกไป 0.47%จีนนะครับเซี่ยงไฮ้ Composite บวกไป 0.66% นะครับ CSI 300 Blue Chip จีนนะครับ บวกไป 0.72% ฮังเซ็งฮ่องกงบวกไป 0.19% นะครับ จาการ์ตา Composite อินโดนีเซียนะครับบวกไป 0.50% เซ็นเซ็กของอินเดียบวกไป 0.64% นะครับญี่ปุ่นนิเคอี225ลบไป 0.44% โทปิกลบไป 0.25% นะครับมาเลเซีย KLCI บวกไป 0.71% ฟิลิปปินส์ Composite ลบไป 0.47% นะครับ Straits Times สิงคโปร์บวกได้ 0.90% เกาหลีใต้นะครับคอสปีลบ 0.41% คอสแดกลบ 0.83% ไต้หวัน Weighted Index ลบไป 0.15% ดูตลาดแล้วส่วนใหญ่บวกนะครับก็มีสลับลบอยู่ 3 ประเทศนะมีญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็เกาหลีใต้ลบนะที่เหลือบวกก็ส่วนใหญ่บวกแหละนะครับส่วนออสเตรเลียปิดตลาดนะครับ กลับมาดูหน้าผมแป๊บนึงกัน <laughs> นะฮะคือ <coughs> มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่ง บอกว่าฟังรายการเรามาตั้งนานแล้วนะครับเป็น10 ปีแล้วบอกไม่เคยเห็นหน้าผมเลยนะครับเสร็จแล้วบอกพอมาดูทาง YouTube เนี่ยเพิ่งเห็นหน้าผมแล้วบอกว่าโอ้โหเสียงหนุ่มจังนะพูดงี้เสียใจเนาะ <laughs> แสดงว่า ที่ผ่านมานี่วาดภาพแบบว่า หน้าตาผมหนุ่มกว่านี้นะพอดูตัวจริงแล้วหน้าตาแก่จริงๆแล้วไม่แก่เนาะก็เดี๋ยวไปดูภาพรวมก่อนดีกว่านะ อย่างว่าเนะงั้นเราเอาภาพตลาดหุ้นวิ่งมาให้ท่านผู้ฟังดูแล้วกันตอนนี้ P in P ไม่มีนะ Picture in Picture ไม่มีเพราะว่าอย่างที่ว่าเนี่ยคือคอมพิวเตอร์มันเจ๊งไปแล้วเพิ่งเอาไปซ่อมเสียเงินตั้งหลายหมื่น <laughs> ไปเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์มาซ่อมทั้ง2เครื่องนะคือฮาร์ดดิสก์เสียหมดเลยผมคิดว่านะเดี๋ยวพูดเรื่องคอมพิวเตอร์นิดนึงคอมพิวเตอร์สมัยนี้นะครับเขาเลิกใช้ฮาร์ดดิสก์แบบที่มันหมุนๆได้นะฮะท่านผู้ฟังที่เคยเห็นนะเวลาเขาเอามาให้โชว์ให้ดูเนี่ยฮาร์ดดิสก์หมุนๆได้มันเหมือนแผ่นเสียงอะแต่ว่าหัววิ่งมันวิ่งเร็วมากหัวมันคงเบาอะนะครับแล้วมันก็ไปอ่านแล้วก็ไอ้ตัวดิสก์มันก็หมุนนะก็มีอะไร 9,600 รอบต่อนาทีอะไรเงี้ยนะครับแล้วเวลาอ่านข้อความไอ้ตัวอ่านมันก็วิ่งไปอ่านเหมือนแผ่นเสียง นะฮะตอนนี้เขาเป็น SSD นะเป็น Solid State Drive นะฮะ SSD มันเหมือนกับแผ่นแรมใหญ่ๆนะซึ่งมันยังแพงอยู่มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะโควิดก็อาจจะทำให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์แพงนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับตอนนี้ แม้กระทั่งอุปกรณ์ หมายถึงโทรศัพท์มือถือเองเนี่ยไอ้เรื่องชิปคอมพิวเตอร์เนี่ย คือเท่าที่ไปอ่านดูนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชิปคอมพิวเตอร์มันก็มีการผลิตออกมาเนาะแต่ว่าปัญหามันเนี่ยมันไม่ใช่เขาไม่ได้ผลิตปัญหามันคือความต้องการซื้อมันสูงมากกว่าสูงขึ้นเพราะว่า รถยนต์สมัยนี้นะรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังออกมาใหม่ๆเนี่ยหรือรถยนต์ธรรมดาก็ตามเนี่ย เขาไปใช้ไอ้พวก autonomous drive ก็คือให้รถมันขับเองอ่ะเนี่ยมันก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์เยอะอ่ะนะฮะก็อันนั้นก็เป็นในการผลิตรถยนต์ต้องใช้ชิปเซมิคอนดักเตอร์เยอะ พวกนี้ก็เลยหมายถึงอุปสงค์มันเพิ่มขึ้นความต้องการซื้อมันเพิ่มขึ้น มันก็เลยเกิดการขาดแคลนนะฮะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าบริษัทผู้ผลิตชิปเนี่ยไปเน้นไปโฟกัสกันในเรื่องการค้นคว้าชิปที่มันทันสมัย cutting edge นะพวก state of the art อะไรประเภทนั้นนะครับก็เลยไม่ได้มาเน้นมุ่งการผลิตชิปปกติมากมาย นะฮะก็มี อย่าง Apple ก็พยายามผลิตชิปตัวเองนะผมไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนใช้อะไรแล้วตอนนี้นะแต่ว่าเข้าใจว่าอย่างชิป พวก iPad พวกโทรศัพท์ iPhone เนี่ยตอนนี้จะเริ่มมาใช้ชิปของ Apple เองนะซึ่งมันก็ดีในแง่หนึ่งนะอีกแง่หนึ่งก็คือไม่รู้ ว่ามันพึ่งพิงได้ขนาดไหนนะครับก็อย่างที่ว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเป็นสิ่งตอนนี้นะกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตแล้ว หลาย ๆ ท่านเกิดนะเกิดตื่นมานะก็นั่งจ้องโทรศัพท์ตั้งแต่ตื่นจนถึงหลับนะยังไงก็ตามเนี่ย เวลามันไม่ทำงานเนี่ยมันน่าปวดหัวมากไม่รู้อะไรมันซับซ้อนมากนะนึกถึงนะคนเขียนโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ทั้ง OS ทั้งแอปพลิเคชันเนี่ย นะครับมันเวลามันผ่านมานานแล้วนะถ้าย้อนกลับไปอย่างที่ผมพูดเมื่อวานนี้ว่าผมใช้คอมพิวเตอร์เครื่องแรกใน ปีประมาณ 1 1990 91 เนี่ยนะฮะซึ่ง PC แพงมากช่วงนั้น แล้วก็ ไอความสามารถมันเนี่ยกำลังการประมวลผลนะมันต่ำมาก แล้วสมัยนู้นเนี่ย นะจริง ๆ มันก็มี Apple แล้ว แต่ว่ามันแพงมากแล้วมันไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่ ก็ใช้ส่วนใหญ่เป็น PC นะ ก็ใช้ Microsoft Disk Operating System นะ ก็ต้องมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์พอสมควรนะ ตอนนั้นก็คิดว่าเราเก่งนะ เขียนไอ้เขาเรียก batch file ได้ คือเวลาเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็จะไปรันโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมจัดการฮาร์ดแวร์ในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะเขาเรียก มันตอนนั้นเขาเรียก batch file มันเป็น batch นี่คือคำสั่งที่มันมารวมๆกันหลาย ๆคำสั่งนะเราต้องเขียนเองสมัยก่อนนะสมัยนี้เนี่ยพอมาถึงจุดนี้เนี่ย มันไม่มีทางที่จะเข้าไปมองเห็นแล้วก็เขียนได้เลยเพราะมันซับซ้อนมาก สมัยก่อนนี่นะครับตอนที่ผมซื้อคอมพิวเตอร์มาเครื่องแรกเนี่ยนะคุณต้องไปบนฮาร์ดไดรฟ์ซึ่งฮาร์ดไดรฟ์ตอนนั้นเนี่ยแค่100เมกก็เยอะแล้วแล้วก็แพงด้วย นะฮะ100เมกนะไม่ใช่100กิก100เมก นะ เสร็จแล้วเนี่ย คุณต้องไปกันนะเขาเรียก1เมกแรกนะฮะให้เป็นเขาเรียก terminate and stay resident for ก็คือแบบว่าพอโปรแกรมมัน execute มันทำงานแล้วเนี่ยมันมีโปรแกรมส่วนหนึ่งที่มันคงอยู่เพื่อที่ทำให้มันทำงานต่อไปได้ ซึ่ง1เมกเนี่ยมันน้อยมาก <laughs> นะฮะ ซึ่งมันก็เป็นปัญหามาตลอดนะสำหรับ ไอโปรแกรม Disk Operating System หรือ DOS เนี่ยนะฮะเพราะว่าเวลาเราใช้โปรแกรมเยอะๆเนี่ยมันเข้าไปแย่งที่ตรงเนี้ยนะฮะเสร็จแล้วมันก็ทำให้คอมพิวเตอร์ช้าลงไป สมัยนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย ผมเปลี่ยนฮาร์ดไดรฟ์เนี่ยมัน2เตราไบต์2เตราไบต์เตราไบต์หนึ่งนี่มันประมาณ1,000กิกมั้ง นะฮะซึ่งยังรู้สึกว่ามันน้อยเลย เพราะว่าฮาร์ดไดรฟ์เก่ามัน4เตราไบต์แล้วเวลาคุณซื้อ external drive เนี่ยตอนนี้มันก็เยอะกว่า เอาเป็นว่า thumb drive ตอนนี้ก็ใหญ่กว่าฮาร์ดดิสก์สมัยก่อน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นวัตกรรมต่างๆ พวกนี้มันกำลังไปไกลมาก ส่วนไอ้เรื่อง คอมพิวเตอร์นะครับที่เรียกว่า อะไรอะที่คอมพิวเตอร์สมัยใหม่เนาะที่เขาควอนตัมเนาะควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะยังไม่ไปถึงไหนเลยยังไม่เห็นมีใครผลิตเลย แล้วก็ ยังไม่เห็นมีใครสามารถที่จะทำออกมาให้มัน ก็คือคงมีคนทำแหละ แต่ว่าบอกแพงมาก แล้วก็เป็นการขั้นตอนการทดสอบเท่านั้นนะซึ่งเขาบอกว่า มันแสดงผลได้ทั้งคือคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะในการเก็บความจำมันมีไฟกับไม่มีไฟนะมันก็เป็น0กับ1เท่านั้นนะฮะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าควอนตัมเนี่ยมันแสดงทั้งสองอย่างได้ มันก็เลยเร็วกว่ามากนะครับซึ่งมันก็ไม่เห็นไปไหนเลย แต่ถ้าเผื่อมันไปขึ้นมานะ หมายถึงนะถ้าเผื่อมันเกิด ใช้งานได้ขึ้นมาแล้วก็ขายเป็นแบบ mass product ได้เนี่ย นะครับผมว่ามันจะเป็นการปฏิวัตินวัตกรรมอีกรอบหนึ่งของมนุษยชาติเลย อันนี้ก็คงต้องดูต่อไปนะครับ เราเดี๋ยวกลับไปดูเรื่องภาพรวมตลาดในวันนี้นะ ประเด็นต่างๆของตลาดเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นเรื่องเก่าๆอยู่นะครับ ก็คือ เฟด ซึ่งคืนนี้มันคงจะประกาศผลนะครับ การประชุมนโยบายทางการเงินตลาดเก็งเอาไว้ และมีการคำนวณราคาไว้แล้วนะครับ ของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไป 0.25% นะครับในช่วงเดือนมีนาคมนะครับตอนนี้มันยังไม่ใช่มีนาคมเพิ่งมกราคมตั้ง 2 เดือนนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย มีคนจำนวนหนึ่งในตลาดเนี่ยนะฮะก็คำนวณว่ามันอาจจะมีประหลาดใจพลิกความคาดหมายคือประกาศขึ้นมันครั้งนี้เลยก็ได้นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยแรงกว่านั้นอีกบอกว่าขึ้นนะไม่ใช่ขึ้น 0.25 จะขึ้น 0.50% เลยนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะฮะพรุ่งนี้ตลาดป่วนแน่ๆนะฮะนั่นเป็นประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือความขัดแย้งในยูเครน ซึ่งเป็นเรื่องน่าสนใจเมื่อวานนี้เราพูดกันไประดับหนึ่งแล้ว วันนี้ก็มีข่าวมาทั้งสองฝ่ายนะแต่ว่านะครับข่าวที่ดูแล้วเนี่ย คือประเทศทางตะวันตกรวมถึงประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเหมือนกับเตรียมกำลังรบแล้วจัดท่าทีจะรบแล้ว นะฮะแต่ว่าผมดูแล้วกองกำลังรวมๆกันแล้วนะก็หมื่นกว่าคนเอง ในขณะที่ กองกำลังตามข่าวนะที่บอกว่าประเทศรัสเซียเอาไปประจำการมาให้บกทางเหนือทางใต้ทางตะวันออกของยูเครนเนี่ย นะฮะมัน ข่าวแรกๆบอกว่าหลายหมื่นคนนะครับแต่ข่าวกรองสหรัฐบอกแสนคน คุณเอาคนไปประจำการแสนคนนะในปัจจุบันนี้เนี่ยสำหรับกองทัพที่ทันสมัยอย่างรัสเซียเนี่ยมันเตรียมรบจริงๆนะฮะ เดี๋ยวจะมีข่าวนะเดี๋ยว เราดูรายละเอียดต่อไปว่าแล้วมันจะเป็นยังไงนะแล้วลบยังไงลบแล้วเกิดผลอะไรเนี่ยเรารายงานไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วท่านผู้ฟังสามารถกลับไปรับฟังรับชมได้คือปัญหาคือเวลาเข้าไปดูใน channel ของรายการส่องเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะมีรายการทุกๆวันนะฮะวันละ2อันเบรก1เบรก2นะแต่ท่านผู้ฟังไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในนะซึ่งภาพมันก็เหมือนกันหมดนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันสามารถจะทำแล้วก็เขียนได้ว่าวันนี้มีอะไรแต่ว่ามันต้องใช้การทำงานเยอะเยอะขึ้นมากซึ่งทำงานฟรีนะไม่ได้เงินนะแล้วก็ใช้เวลามากพอสมควรแต่ก็เป็นเรื่องน่าสนุกอะนะครับแล้วก็เป็นเรื่องใหม่นะครับซึ่งใครๆก็ทำนะตอนนี้วันนี้มีข่าวว่ารัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยมี channel YouTube ของตัวเองแล้วมีการแถลงข่าวทาง YouTube ไม่เลวนะครับยังไงก็ตามท่านผู้ฟังกลับไปรับฟังรับชมได้รายการเราเนี่ยกลับไปฟังได้ผมว่าปีกว่าแล้วนะปีกว่าหรือ2ปีแล้วนะครับกลับไปดูได้ย้อนหลังเยอะมันก็สนุกดีนะเพราะว่า มันเห็นความเปลี่ยนแปลงของอะไรต่างๆในโลกนะฮะอันนี้ก็ตั้งแต่ก่อนการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกกลับไปดูภาพรวมนะฮะภาพรวมอันนี้บอกว่า ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียปรับตัวสูงขึ้นในวันนี้นะครับนักลงทุนกำลังรอคอยผลการประชุมนโยบายการเงินจากเฟดนะครับ ตลาดหุ้น ในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ภูมิภาคเอเชียนะครับปรับตัวสูงขึ้นในช่วงการค้าแบบการใช้ความระมัดระวังในวันพุธนี้นะครับนักลงทุนหลีกเลี่ยงการเดิมพันขนาดใหญ่ก่อนหน้าผลการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งพวกเขาจะมองหาสัญญาณต่างๆในการปรับนโยบายทางการเงินให้เข้มงวดมากขึ้นอย่าลืมนะขยัก 2-3 ขยักที่เราพูดกันเนาะก็คือ การลด QE นะ QE นี่มันคือการ เพิ่มสภาพคล่องให้เข้ากับให้เพิ่มสภาพคล่องมากขึ้นในระบบเศรษฐกิจนะฮะทีนี้เนี่ยลด QE คือเพิ่มน้อยลงนะฮะแต่มันจะจบแล้วเดือนมีนาเขาบอกจบก็คืออะไรคือไม่เพิ่มไงนั่นเองทีนี้พอไม่เพิ่มแล้วไงก็อย่างที่ว่านะคือเขา พอพันธบัตรที่มันครบอายุเขาก็เอาเงินต้นซื้อกลับเข้าไปนะครับดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นก็บุ๊กเป็นกำไรแล้วส่งคืนคลังเพราะฉะนั้นเนี่ย สภาพคล่องมันยังคงอยู่ในตลาดเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ย ลด QE เนี่ยผมยังมองว่ามันไม่ใช่มาตรการเข้มงวดมันเป็นผ่อนปรนน้อยน้อยลงไม่ใช่เข้มงวดมากขึ้นนะฮะในขณะที่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย นะฮะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเผื่อยังไม่ถึงอัตราดอกเบี้ยเป็นกลางหรือ neutral rate นะฮะ มันก็ยังไม่เข้มงวดนะมันยังผ่อนปรนให้ระบบเศรษฐกิจอยู่ซึ่งถ้าเผื่อขึ้นไปทีละ 0.25 เนี่ย ผมประมาณเองนะตอนนี้ประมาณด้วยการเดาว่ามันอยู่ที่ 3% ประมาณนะ อัตราดอกเบี้ยเป็นกลางเนี่ยในสหรัฐเนี่ยถ้ามันอยู่ 3% ตอนนี้มันอยู่ 0% เนี่ย0ถึง 0.25 คุณต้องขึ้นอีกตั้งเท่าไหร่4 ปีละ4 3 ปีอะปีละ4ครั้งนะสมมติปีละ4ครั้ง3ปีกว่าจะไปถึง อัตราดอกเบี้ยที่ไม่เข้มงวดและไม่ผ่อนปรน อันนี้คืออนุมานว่าขึ้นทีละ 0.25% แล้วขึ้นปีละ4หนนะต้องใช้เวลา3ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยทำทั้ง2อย่างนี้ก็ยังไม่เข้มงวดนะฮะแต่ว่าอย่างที่ว่าเนี่ยการลบ งบดุลนะลดงบดุลคืออะไรงบดุลมันโป่งอยู่อะงบดุลของเฟดตอนนี้ มันโป่งอยู่เพราะว่าทำ QE พอทำ QE เนี่ยนะเขาไปซื้อสินทรัพย์มาพอซื้อสินทรัพย์มามันก็มาบุ๊กอยู่ในงบดุลของเฟดซื้อสินทรัพย์มางบดุลมันก็โป่งกันเรื่อยๆเพราะว่าไอ้ขาเดบิตเนี่ยมันไม่มีเดบิตอนาคตเสร็จแล้วเครดิตปัจจุบันเพราะฉะนั้นงบดุลก็บานออกมาเรื่อยๆทีนี้เนี่ยงบดุลบานเนื่องจากสภาพคล่องมันเข้าสู่ตลาดทีนี้ลดงบดุลก็คือ QT นะ quantitative tightening เนี่ยก็คือการเอาสภาพคล่องออกตลาดนี่คือการเผาเงินเลยนะฮะทีนี้ลักษณะนั้นเนี่ยมันคือการเข้มงวดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำ QT นะเขาเรียก QT ตอนนี้คือลบงบดุลเนี่ยคือเข้มงวดทันทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นในเรื่อง QT เนี่ยเป็นประเด็นน่าสนใจมากกว่าว่าเขาจะเริ่มเมื่อไหร่นะฮะเฟดคาดว่าจะมีการอัปเดตแผนการนโยบายการเงินในวันพุธนี้ขณะที่ผู้เข้าร่วมในตลาดกำลังรอคอยเพื่อหาสัญญาณต่างๆของระดับของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและช่วงกรอบเวลาของการปรับนโยบายการเงินให้เข้าสู่สภาวะปกตินะครับ ดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับของ เฟรสนี้เนี่ยอ่านแล้วน่างงนะเขาบอกดุลบัญชีเดินสะพัดที่อยู่ในสมดุลส่วนใหญ่ช่วยลดแรงกดดันเงินเฟ้อและเสถียรภาพทำให้เกิดขึ้นจากความคงทนของเงินหยวนอันนี้กระโดดไปถึงประเทศจีนนะซึ่งประเทศจีนเนี่ย ถ้าดุลบัญชีเดินสะพัดสมดุลก็หมายถึงดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ย balance payment เนี่ยก็คือกระแสการไหลเข้าและออกของเงินอันนี้ไม่ได้มองเลยว่าเพราะอะไรเลยซึ่งมันรวมไปทั้งหมด นะทั้งการใช้จ่ายทางด้านการค้านะซื้อของก็ต้องจ่ายเงินนะขายของก็ได้เงินนะก็ไหลเข้าไหลออกรวมไปถึงเงินกู้เงินยืมเงินลงทุนนะเงินทุกอย่างเนี่ยไม่สนใจว่าเป็นอะไรแต่ว่ามองว่าปริมาณไหลเข้าไหลออกถ้ามันสมดุลนะก็คือเข้าพอๆกับออกเนี่ย นะฮะมันก็ลดแรงกดดันเงินเฟ้อเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเผื่อมันออกมากกว่าเข้าเนี่ยมันก็ทำให้ค่าเงินอ่อนดันเงินเฟ้อสูงขึ้นนะถ้าเผื่อมันมีเสถียรภาพนะเขาบอกว่ามันเกิดความคงทนของเงินหยวนของประเทศจีนก็จีนมี buffer ใหญ่นะครับกองทุนสำรองเงินตราต่างประเทศเยอะแล้วรัฐบาลแทรกแซงทุกวันนะ เขาบอกว่า ไอ้ความคงทนของเงินหยวนของประเทศจีนเนี่ยมันส่งผลกระทบทำให้สกุลเงินในภูมิภาคเนี่ย มันช่วยมีความมีเสถียรภาพด้วยนะครับซึ่งส่งผลทำให้ธนาคารกลาง ส่วนใหญ่ในภูมิภาคเอเชีย ไม่ตกอยู่ภายใต้การกดดันให้ติดตามการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรุนแรงในบรรดาเพื่อนๆในทวีปยุโรปและลาตินอเมริกาคือจริงๆมันในเอเชียเนาะอย่างศรีลังกาก็อยู่เอเชียปรับขึ้นไปแล้ว เกาหลีใต้ก็ปรับขึ้นไปแล้ว รัสเซียปรับขึ้นไปหลายรอบแล้ว นะนิวซีแลนด์ไม่ได้อยู่ในเอเชียเนาะแต่ว่าก็ปรับขึ้นไปแล้ว นะอย่างไรก็ตามเนี่ยดูท่าทีของ แบงก์ชาติไทยเนี่ยปีนี้คงไม่ขึ้นนะดูท่าทีเขานะฮะอันนี้เหตุผลก็คือเนื่องจากผลกระทบของการระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยมันยังมีอยู่นะครับนอกจากนี้เนี่ย ขึ้นดอกเบี้ยมันมีผลดียังไง มันก็ช่วยเงินเฟ้อแหละเป็นผลดีอันหนึ่งแต่ว่าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันกระทบการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับแล้วขึ้นดอกเบี้ยมันทำให้เงินแข็งค่ามากขึ้นคราวนี้เงินแข็งค่ามากขึ้นมันมีหลายปัจจัยนะอย่างที่ว่าเนี่ยก็คือสรุปแล้วเนี่ยอะไรก็ตามมันไม่สนใจหรอกสนใจว่าเงินไหลเข้าไหลออกมากเท่าไหร่ นะเงินไหลเข้าไหลออกเนี่ยมันมีผลกับอัตราแลกเปลี่ยนโดยตรง นะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับการปรับนโยบายการเงินให้เข้มงวดของเฟดนะครับยังคงส่งแรงกดดันให้ธนาคารกลางบางแห่งในภูมิภาคเอเชียต้องดำเนินการตามซึ่งมีศักยภาพจะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นอย่างที่มันเกิดขึ้นในปีค.ศ. 2013 เมื่อแบงก์ชาติอเมริกาเริ่มต้นการลดมาตรการกระตุ้นทางการเงินในยุคหลังช่วงวิกฤตการเงินนะครับอันนี้พูดถึง ช่วงปี 2007 ถึง 2009 นะพอมา 2013 เริ่มถอนนะมาตรการ สมัยคุณเบน เบอร์นันเก้ นะฮะมาตรการดำเนินการในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะครับของธนาคารกลางต่างๆในภูมิภาคเอเชียชี้ให้เห็นว่าพวกเขาอาจจะต้องการเตรียมตัวสำหรับเฟดซึ่งกำลังมีท่าทีที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับ อันนี้ มีคนหนึ่งชื่อฟรานเชสชุงนะนักยุทธศาสตร์อัตราดอกเบี้ยที่ธนาคาร OCBC พูด OCBC ในสิงคโปร์นะครับมาตรการป้องกันรับมือมาตรการเข้มงวดการเงินทำให้เขามีความยืดหยุ่นระดับหนึ่งในการที่จะเร่งแนวทางการปรับนโยบายการเงินให้เข้มงวดของตัวเองถ้าหากว่ามันมีพลิกความคาดหมายขาขึ้นจากเฟดอย่างที่ว่านะฮะตลาดบางส่วนเนี่ยก็มองว่าเฟดอาจจะประกาศ ขึ้นดอกเบี้ยไป ครึ่งเปอร์เซ็นต์เลยในครั้งนี้ในเดือนนี้เลยในวันนี้เลยซึ่งผมก็ว่ามันไม่น่าจะเป็นเงินถ้าเป็นก็ปั่นป่วนอาจจะเห็น Wall Street ถล่มคืนนี้แหละนะในวันอังคารที่ผ่านมาแบงก์ชาติสิงคโปร์ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วสิงคโปร์อยู่ในเอเชียด้วยนะครับทำให้ มุ่งหน้าสู่ทิศทางนโยบายการเงินเข้มงวดนอกวัฏจักรเป็นครั้งแรกในรอบ7ปีนะครับ1วันหลังจากสิงคโปร์รายงาน อัตราเงินเฟ้อหลักสูงสุดในรอบ8ปีนะฮะนี่ก็คือเรื่องเงินเฟ้อ เงินเฟ้อมันมีผลยังไง ประเทศไทยเราก็เห็นนะ ของราคาแพงขึ้นแพงขึ้นจริงๆนะผมซื้ออะไรมันก็แพงขึ้นอ่ะแล้วก็ยังนึกว่าทำไมรายได้เรายังเท่าเดิมนะคือเวลารายได้เท่าเดิมของแพงขึ้น ความสามารถในการซื้อมันก็ลดลงอ่ะแน่นอนที่สุดน่าซื้อลดลงมันก็มีผลกับเศรษฐกิจโดยรวมนะฮะ ยังขณะเดียวกันเศรษฐกิจฟิลิปปินส์นะครับขยายตัวที่ 6.9% ในไตรมาส 3 ของปี 2001 ก่อนหน้านี้รายงานไปคาดการณ์ว่ามันจะขยาย 7.1 นะตอนนี้เหลือ 6.9 ตลาดหุ้นฟิลิปปินส์เลยตกไป 0.9% นะครับเงินเปโซตกไป 0.2% นะครับ หมดเวลาในช่วงเบรกแรกนี้นะครับตอนนี้ตลาดหุ้นไทยกำลังเคาะ transaction สุดท้ายอยู่ผมเอา ATC มาให้เห็นนะครับใน YouTube นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวท่านผู้ฟังกลับมากดดูใน YouTube ใหม่ได้นะครับสักครู่ครับ
รายการส่องเศรษฐกิจโดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย